ครับก็สวัสดีช่วงเช้าๆนะครับของวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับสำหรับวันนี้นะครับซุ้มมีดรวยทันใจของเราก็มีมีดมานำเสนอจำนวน ห้า เล่มนะครับ ในราคาเล่มละ แปดร้อยเก้าสิบ บาทพร้อมส่งนะครับ ปกติเราขายราคาเล่มละ หนึ่งพัน สองร้อยเก้าสิบ บาทพร้อมส่งนะครับ อ่าโดยรายละเอียดของมีดนะครับเล่มที่หนึ่งนะครับ ใบมีดยาว สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นิ้วนะครับด้ามยาว หก นิ้วนะครับ ท้องกว้าง สองจุดสอง นิ้วนะครับสันกกหนา เจ็ด มิลไล่ระดับนะครับนี่นะครับเล่มที่หนึ่งนะครับ สวยงามมากนะครับผม ต่อมาเล่มที่สองนะครับ ใบมีดยาว สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับด้ามยาว หกจุดสอง นิ้วนะครับท้องกว้าง สองจุดสอง นิ้วสันกกหนา หก มิลไล่ระดับนะครับนี่นะครับเล่มที่สองนะครับ ด้ามและฝักทำจากไม้ประดู่นะครับ แล้วก็พ่นเคลือบเงาด้วยสีดำนะครับรัดหวายปอกเก้าสวยงามทุกเล่มนะครับเข้าด้ามด้วยอีพ็อกซี่นะครับปักหมุดด้วยมิเนียมนะครับ ต่อมาเล่มที่สามนะครับใบมีดยาว สิบเอ็ดจุดหก นิ้วนะครับ ด้ามยาว หก นิ้วนะครับท้องกว้าง สองจุดสาม นิ้วสันกกหนา หก มิลไล่ระดับนะครับ นี่นะครับสวยงามมากนะครับผมนี่นะครับ ราคาเล่มละ แปดร้อยเก้าสิบ บาทพร้อมส่งนะครับ ต่อมาเล่มที่สี่นะครับ ใบมีดยาว สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับด้ามยาว หก นิ้วนะครับ ท้องกว้าง สองจุดสอง นิ้วสันกกหนา หก มิลไล่ระดับนะครับผมนะครับเล่มที่สี่นะครับ นี่สวยงามมากนะครับผมนะครับ อ่า สินค้ามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มหนึ่งร้อยบาทเป็นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทพร้อมส่งนะครับ ต่อมาเล่มที่ห้านะครับใบมีดยาว สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับ ด้ามยาว หก นิ้วนะครับท้องกว้าง สองจุดห้า นิ้วนะครับ สันกกหนา หก มิลไล่ระดับนะครับ โดยทั้งห้าเล่มนะครับเราเสนอขายในราคาเล่มละ แปดร้อยเก้าสิบ บาทพร้อมส่งนะครับสนใจทักปิดได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม เก้า แปด สี่ ห้า หก เจ็ด สาม นะครับ ทาง ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ หก สาม เก้า แปด สี่ ห้า หก เจ็ด สาม นะครับ ฝากติดตามผลงานทาง ช่อง YouTube ซุ้มมีดรวยทันใจด้วยนะครับแล้วก็ Facebook ของน้าป้อชัยภูมินะครับแล้วก็ Facebook โรงตีมีดรวยทันใจนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับผม สินค้าเรารับประกันการใช้งานและความพอใจให้ตลอดชีพนะครับหากมีปัญหาอะไรส่งซ่อมส่งเคลมฟรีนะครับผม